You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, don't no, waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision, but no you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power you're as long never as you're driven สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็ผมฮีโร่เซนชาแนลเช่นเคยนะครับและตอนนี้เราอยู่ในช่วงใหม่ของช่องเราช่วงฝีมือเกียนตบซีนฮีโร่นะครับทุกคนโอเคและผมก็ไม่แน่ใจเือนกันะว่าผมเนี่ยจะตบสีนฮีโร่หรือจะโดนสีนฮีโร่กระตบนะครับและตอนนี้นี่ดูกับรอเลียวแข่งแกงกับโอเคได้เราฟิลแชทกับเขาเลยนะครับ คือเคาพี่บอกข่าวก่อนนะครับว่าห้าตัวจบนะครับเค okay, ้วพี่บอกข่าวว่าห้าตัวจบครับคือผมเนี่ย <c oughs> เ,ลเ,เล่นเราเล่นจะไม่ไม่เป็นเลยครับแต่ว่าผมก็จะพยายามเล่นให้ได้นะครับทุกคนโอเคดูตะกินก็ดีดู่ารู้แล้วว่าเมนเราเลี้ยจะจ,จัดเลยนะโอเคเริ่มเกลียดครับเราเอาอของลมก่อนเลยครับทุกคนของโรม ตรงเท้ามเอาต้านเวทดีกว่ามั้งเอาตองขอต้านเวทน่าจะดีกว่าครับโอเคตพยายามแค้กิ้นิหนึ่งให้มันให้โดนขีดแ้วก็โดนเข่าด้วยนะครับมันถึงจะคุ <k impos ters> <f> ้มครับเราหยิดพุ่มหน้าก็เตือกรดีแล้วครับ โอ้ยก็แรงโอ้ยก็แรงก็แรงโอ้ยก็รูนเลยมาโอ้ยมาเลี้ยโคตรีพันเลยเหรอรูนแทงหรอเพราเราเดี๋ยวไอต้องอัพสองน้ำน้ำทุกคนตึงตึง เชิ้นน้มนาผมว่าน่าจะขึ้นเป็นเจาะเวนลิกอกอน็ได้นะครับทุกคนเพราะเขาึ้เป็นท้าคูดาวอะทุกคน,คกคนต,ตึงตึงจัดเลยทุกคนตึงตอุ้ยกเก่งเก่งเรา <laughs> จะต้องตไปเลยทุกคน หรือเราบระเบิดได้วาทุกคนหรือโอ้โหทุกคนก็แรงอย่างกันทุกคนโอ้หแรงมากทุกคนไาอยู่ตด้อยู่ตาอยู่ได้อยู่ตุ๊จุ๊ตุดาเมจตุ่ดาเมจโอ้หแรงจังเริ่ม้องนะทุกคนเราเริ่มร้องแล้ว ไปช่วยขึ้น <drama> ต <Ou> ัดเลือดลก่อนเลยเหรอเกี่ยวเราขึ้นตัดเลือดตามเ่านะครับคิดอะไรไม่ออกอาของตามขอาก็ไปก่อนเล้วทุกคนโอ้ยแรง เออวันดีครับวันดีครับมันโอ้เราเราเขาต้อนอีกทีนึงเขาเก็บเลือดที่อย่าคุมนะทุกคนตุ๊กิงครับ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 ตุกิงครับมาดิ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 ครับทีชั่นนี้เราเราได้อยู่นะทุกคนนะเลีงพอตึงมืออยู่นะทุกคนได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ อันนี้เป็นการแบบเล่นไปด้วยแล้วก็พูดตัวสดไปเลยนะทุกคนนะมันก็จะยากๆหน่อยนะถ้าบางใจผมเงียบก็ก็ต้องหอบไปนะทุกคนตูครับตูครับตูครับปื๊ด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 เออโอ้โหเช็ดมันแล้วฟักก็แรงแรงกลางตีครับผมแล้วก็วิ่งหนีครับผมกลางตีก็วิ่งหนีครับโอ้ผมมาดีครับผมมาดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใต้อยู่นะทุกคนตึงอ่ะตึงตึงโหัข้อระดับประเทศเนาะทุกคนเนาะเราอย่าง็นระดับตอกต่อยเอยเลยนี่ครับตึงมาตึงเป็นที่มาของชื่อฝีมือเกียร์ตบเซียงฮีโร่ครับทุกคน <c oughs> พี่มือระดับเด็กเกียร์อยู่เลยเต๋อจะสู้กับเซียงฮีโร่ครับมันก็จะยากๆหน่อยนะโอเคเข้อทีส่สองมาแล้วก็ตอดแล้วลครับตอว,วันนี้ฉันจะมาผมวันนั้นผมาณนนัวว้นขึนข้นอีนี่ดีกว่าดูดเลือดมา ก็โคตรแรงเลยทุกคนโหแรงอือบอกใไปว่าแรงออ เราได้ไวทุกคนได้หนึ่งตัวแล้วทุกคนโอเค เราพลาทุกคนเราเล่นกางวงเหรอวะแรงมากเอออาจจะโดนเขาก็เป็นได้ทุกคนวววววววแรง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 อุ้ยไม่ค่รแรงแต่ว่าทุกคน โอู้อู้เอ่อกระบอกลองตังกระตีลบตีลบลงอือยังไงนะทุกคนช็อตนี้แหละมันช็อตลอกของฉันเลยนี่นี่คุยได้กี่ล้านปีอะครับทุกคน เริ่มมาแล้วว่าท hmm ุกคนเริ่มมาแล้วว่าเริ่มตีตะเบย์แล้วโอว่าเขาออนให้ผมอยู่แน่ๆเลยครับทุกคนชัวร์ครับเดอดเดือดเเราแพ้กันแล้วครับทุกคน เรบบาก็โดนตกตั้งแต่คลิปเล็กๆครับอยังเอาเขา <c oughs> เขา้เขามาในห้องก่อนนะโอเคครับลอเลี้ยวอันดับที่24ของประเทศไทยนะครทุกคนนี่นะครับคนนี้เลยนะครับเดี๋เราเชิญขอเข้าห้องก่อนนะครับก่อนนะครับว่าขอบคูณมากครับโอเคครับทุกคนเราก็โดนตบ ประเดี <Para S 2> ๋ยวที่เร <su> ียบร้อยนะครับสำหรับคลิปแรกนะครับฝีมือเกียนตบเซียนฮีโร่ครับเราก็โดนเซียนฮีโร่ตบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนส่วนคลิปหน้าคมจะเป็นหนึ่งกับเซียนฮีโร่คนไหนก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับเพื่อคลิปหน้ามาใหม่ทุกคนจะได้เข้ามาดูคนแรกแล้วก็รู้คนแรกๆเขาโดนใครตบนะครับทุกคนสำหรับคลิปหน้าคงเป็นหนึ่งกับเซียนฮีโร่คนไหนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้มาให้เพื่อนทุกคนดูนะครับว่าไอเด็กเกียรคนนี้มันโดนเซียน เกิดทันบนชาคลีปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับชาหราคลิปนี้ขขตโตก่อนนะครับสวัสดีครับ